สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาปลดล็อก gmail นะครับ gmail ของ Nokia c2 นะครับ Nokia c2 นะครับนี่ ก็มันเข้ามาหน้านี้นะครับ อันนี้หน้าแรกเลยเนี่ย ถ้ามันเป็นรูปกุญแจล็อกอย่างนี้ครับ แสดงว่ามันติด gmail นะครับเนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวแนกไปให้ดู ก็ไม่เป็นการเสียเวลามันช้านะครับ กลับมาเลย นะครับ จริงๆถ้ามันให้เนี่ยมันจะให้ข้ามนะครับ ถ้าไม่ติด gmail เนี่ยมันจะให้ข้ามอันนี้มันไม่ให้ข้ามแสดงว่ามันล็อกนะครับ ขี้เกียจนะครับ ก็กลับมาหน้าแรกก็เลย เริ่มนะครับ ให้เราไปตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมขีดเนี่ยนโยบายส่วนตัวนะครับปึ๊บเข้าไป จากนั้นไปกดแช่นะครับ พอกดแช่จริงๆถ้ามันเป็นตัวนี้เข้าได้ ก็ได้แต่อันนี้มันเข้าไม่ได้นะครับก็ให้กดตัวนี้แล้วเข้าไปตรงที่แชร์ เห็นไหมครับมันก็จะโชว์ขึ้นมา พอโชว์ขึ้นมาก็เนี่ยมันก็ให้ไป Google Go นะไปเข้าไป ก็ ไม่เพิ่มนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเข้าไป Google นะครับ จากนั้นเราก็ ไปที่ Home แล้วก็ไปที่ เดี๋ยว ตั้งค่า ไปนี้ก็ได้ครับไป VN ROM แล้วกัน VN R O VN ROM นะครับไปที่นี้ครับ VN ROM bypass นะครับ เข้าไป นะครับ จากนั้นก็ ลองเข้าไปตั้งรหัสผ่านดูก่อนนะครับ มันจะให้ตั้งรหัสผ่านไหมเอาลองรหัสผ่าน 1 2 3 4 1 2 3 4ยืนยัน โอเค ข้าม โอเคเราตั้งรหัสผ่านแล้วลองดูวิธีนี้ก่อนนะครับ กลับออกมานะครับ แล้วก็ next ไป ลองตั้งวิธีนี้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ไม่คัดลอก ดูว่ามันจะให้ใส่รหัสผ่านไหม แล้วมันจะเข้าหน้าได้ไหมนะครับ โอ้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีให้ข้ามนะครับ ต้องกลับไปใหม่ นะครับก็เป็นนโยบายส่วนตัว กดแชร์ก็ไปแชร์ ไป Google นะครับ ก็ไป VN ROM VN ROM ขึ้นบายพาสอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็ให้ไปที่ดาวน์โหลดไฟล์มานะครับ เอาไป Android 8 90 นี้นะครับ โอเค ดาวน์โหลด อนุญาต โอเคกำลังต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ FRP bypass ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ดาวน์โหลด นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ เบราว์เซอร์เปิดเบราว์เซอร์เดี๋ยวครับทีหนึ่ง ไปที่3ขีดนี้นะครับ ก็ไปเปิดแบบเบราว์เซอร์ก็ได้ ไปเปิดเบราว์เซอร์เลยก็ได้ นะครับก็ดาวน์โหลด Open นะครับ ไปตั้งค่า ไปเปิดกลับมา ติดตั้งนะครับติดตั้งตัวนี้ไปก่อน ติดตั้ง Android 789 นะครับก็เสร็จสิ้นนะครับ ไปที่ดาวน์โหลด มันมาแต่อีกอันนึงยังไม่ได้โหลดก็เราก็ เข้าตัวนี้เลย VN ROM เหมือนเดิม ไม่ใช่ ไปตัวนี้ VN ROM FRP bypass นะครับ กลับมาแล้วก็ดาวน์โหลด เปิดเบราว์เซอร์ โอเค ดาวน์โหลด ก็เปิดนะครับ ติดตั้งนะครับ ติดตั้ง ตัว frp bypass นะครับ เราไปติดตั้งอันแรกเสร็จแล้วก็ไปติดตั้งอันที่สองอันนี้ แล้วก็เปิดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ gmail เราไปนะครับ เข้าไปคลิก3จุดแล้วก็ กด ตรงนี้นะครับ เนี่ย จากนั้นก็ให้ใส่ gmail ของเราเข้าไปนะครับ gmail ที่เรารู้รหัสนะครับ ผมจะใส่เข้าไปนะครับ G I E S D ไป ใส่เสร็จก็ใส่รหัสผ่านนะครับ จากนั้นก็กด next ไป อ้าว รหัสผ่านผิดอีกแล้ว เราใส่ไปใหม่ โอเค มันให้ยืนยัน ในอีกเครื่องนะครับ Gmail ผม เพราะว่า Gmail มันจะผูกกับอีกเครื่องหนึ่งผมก็มาต้องมายืนยันอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เนี่ย ใช่ฉันหรือไม่ครับ ก็ไปยืนยัน พอยืนยันเสร็จมันก็จะเข้าไปนะครับ ต้องรอสักครู่ นานเติบด้วยนี่ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ คือช้าแล้วน้อย เน็ตมันช้าว่ะ กลางอาจจะเป็นที่เน็ตในนี้ครับ เดี๋ยวจะใส่ใหม่ดู ลองกลับดู มันใช่ว่ารหัสผิดมั้งเนี่ย สงสัยรหัสผิด <laughs> มันใช่ไหม
อันเหนียว
อ๋อใส่รหัสผิด <laughs> เรียบร้อย จากนั้นเราก็อย่างนี้เราก็กดกลับมาเลยนะครับ กดกลับมาเลย กดกลับออกมา 1 2 3 4ต้อง มันเข้าอะไรวะเนี่ย เข้าเบราว์เซอร์ อ๋อมันเข้ามาที่ Google กดกลับเรื่อย รีสตาร์ทเครื่องใหม่ดีกว่า นะครับเสียเวลา ต้องใช้เวลานะครับ คลิปอาจจะยาว ครับ ใส่รหัส 1 2 3 4 ตกลง แล้วก็ถัดไป ข้าม นะฮะมันให้ข้ามเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้มันไม่ให้ข้ามนะครับ ต่อไป ถ้ามันให้ข้ามแล้วก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนี่ มันก็ให้ข้ามอีกนะครับ ข้ามไป ถ้ามันให้ข้ามแล้วแสดงว่าได้ ยังไม่ต่อไป เนี่ยเข้าได้แล้วเห็นไหม เรียบร้อยครับ แล้วก็ไป ปิดรหัสผ่าน password ตรงไหน security กำหนดบัญชี เดี๋ยว ก็ไปเอา gmail เราออก 1 2 3 4 ให้ความมั่นคง ไปปิดรหัสผ่าน ก็1 2 3 4ตกลงแล้วก็ไปไม่มี เรียบร้อยนะครับ เป็นการกด gmail เรียบร้อยนะครับสำเร็จนะครับผ่านโอเคครับขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่สนับสนุนนะครับสวัสดีครับ